สวัสดีครับ พบกับรายการก่อนนอนชวนอ่านงานวิจัยนะครับ ในคืนนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องงานวิจัยนะครับเรื่อง Under $300 Anti drone gun with GPS spoofing technique using COTS นะครับหรือปืนต่อต้านโดรนนะครับที่มีราคาต่ำกว่า 300 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งจะใช้เทคนิคในการปลอมแปลงสัญญาณ GPS นะครับโดย จะใช้อุปกรณ์เชิงพาณิชย์ทั่วไปนะครับ งานวิจัยนี้นะครับเป็นผลงานของนักวิจัยจากวิทยาลัยอุตสาหกรรมการบินนานาชาตินะครับหรือ International Academy of Aviation Industry หรือ IAI นะครับ ซึ่งเป็น ส่วนหนึ่งของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับแล้วก็ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับซึ่งในทีมงานนะครับก็จะประกอบไปด้วยคุณพิรดาเตชะวิจิตรนะครับคุณพลกิจสุขเฉลิมนะครับคุณมนทวัฒน์พิษณุพันธ์นะครับคุณณัฐชา กิจอัธนาถนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ซึ่งงานวิจัยนี้นะครับได้ถูกนำเสนอในงานประชุมวิชาการนานาชาตินะครับ ปี 2024 ครั้งที่ 10 นะครับ ในชื่อของ International Conference on Applied System Innovation นะครับหรือ ICASI ครับ ในสไลด์นี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงส่วน abstract นะครับ This section provide a concise overview of the entire research paper นะครับ ซึ่งงานวิจัยนี้นะครับจะโฟกัส on developing a low cost anti-drone gun นะครับที่ใช้อุปกรณ์ commercial off the shelf นะครับหรือ COTS นะครับ The system core mechanism is a GPS spoofing technique นะครับจะมีการ implement with a software defined radio นะครับหรือ SDR นะครับซึ่งจะเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ประหยัดพลังงานมากนะครับ The prototype was successfully able to lure a drone to land in the desired area นะครับ ก็จะลงจอดในพื้นที่ที่เรา ได้ระบุไว้นะครับ The paper concludes by propose a practical and cost-effective approach for drone control นะครับ ซึ่ง keyword เนี่ยก็ จะ also list including anti-drone UAV, GPS spoofing and signal jamming นะครับ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวก็จะไปดูกันที่ในส่วนบทนำในสไลด์ถัดไปนะครับ ในส่วนของ introduction นี้นะครับก็จะบอกว่า the research discuss the main problem นะครับ ซึ่งก็คือภัยคุกคามจากโดรนนะครับหรือ UAV นะครับ แล้วก็ these device have become a significant threat นะครับ to public safety and security and are now very easy to acquire นะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามก็ยังมีช่องว่างของเทคโนโลยีที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่า most anti-drone system is currently available in the market are very expensive นะครับแล้วก็ the primary objective นะครับ therefore is to develop a highly effective anti-drone device นะครับ that cost under $300 นะครับ โดยใช้เทคนิค GPS spoofing นะครับ This is to be achieved by using COTS component นะครับ หรือใช้อุปกรณ์เชิงพาณิชย์ทั่วไปนะครับ which are easily found นะครับ ที่เราหาได้ง่ายๆในตลาดนะครับ ในสไลด์นี้นะครับ เราก็จะมาดูกันในส่วนของต้นแบบอุปกรณ์นะครับ หรือ prototype นะครับ The image show a person holding the antidrone gun prototype. A physical representation of the research output is clear visual of how the device is intended for practical use นะ The photograph is labeled as figure 1 anti-drone gun uses นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยยืนยันได้ว่านี่คือภาพของการสาธิตการใช้งานจริงนะครับ This slide effectively demonstrates the practicality and low cost design of the device built from COTS component and mentioned earlier ครับสำหรับในสไลด์นี้นะครับ we are looking at the anti-drone technique mentioned in the research นะครับ ซึ่งงานวิจัยนี้ก็ได้กล่าวถึง 2 วิธีหลักๆไว้นะครับ The first is RF jamming method to transmit noise to disrupt signal นะครับ แต่ปัญหาก็คือ drone can still receive GPS signal นะครับ and many are now built with jam resistant feature นะครับ A second method uses projectile net or water cannon นะครับ ซึ่งวิธีนี้แม้จะใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศ แต่ it carry a risk of property damage and has a limit operating range นะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะครับ The paper conclude that these two conventional method นะครับ we were not suitable for their project ครับ ในสไลด์นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูเหตุผลในการเลือก GPS spoofing นะครับ The research explained that GPS spoofing is a technique used to transmit a fake GPS signal นะครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับจะหลอกระบบนำทางของโดรนได้นะครับ This make the drone believe it is in a different location นะครับ ซึ่งการเลือกใช้วิธีนี้จะมีเหตุผลสำคัญ 3 ประการนะครับ The first is that is consume นะครับ less power and the system is less complex นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับวิธีอื่นๆนะครับ A key reason for choosing this technique is its low risk of causing damage to the drone or other object นะครับ นอกจากนี้ it require short development time and has a low overall cost นะครับ ในสไลด์นี้นะครับ เราก็จะมาดูนะในส่วนของการออกแบบระบบนะครับ System Design นะครับ The system consists of four main components นะครับ First นะครับ is a log periodic antenna LPDA นะครับซึ่งก็คือเสาอากาศแบบกำหนดทิศทางนะครับที่สามารถส่งสัญญาณได้หลายความถี่พร้อมกันนะครับ แล้วก็ the second component is the HackRF. A single board computer is used with the example given being Raspberry Pi นะครับ The final component is the preamplifier and power amplifier นะครับ and instrument used to boost the signal power to a level strong enough to reach the target drone นะครับ ในส่วนของการออกแบบระบบนะครับ หรือ System Design นะครับ ในรายละเอียดที่เชิงลึกมากขึ้นนะครับ This diagram on the slide นะครับ label figure 2 diagram นะครับ Design of anti-drone system illustrate the signal chain นะครับ ด้วยระบบนะครับ ก็จะเริ่มด้วย SBC นะครับ Single Board Computer นะครับ ซึ่งเชื่อมต่อกับ HackRF นะครับ The signal then passed to 2 LNA low noise amplifier นะครับตัวนี้ stage with gain of 40 decibel นะครับ and 30 decibel นะครับ respectively แล้วก็ตามด้วย 1 วัตต์ power amplifier นะครับ เพื่อทำการเพิ่มกำลังสัญญาณนะครับ This amplified signal is then mixed with the on band GNSS jammer except นะครับ ก็จะมา mix กับสัญญาณตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปทางเสาอากาศนะครับ L1 LDPA นี่นะครับ LPDA เนี่ยครับ ที่จะมีการกำหนดทิศทางในการส่งได้ ลักษณะทิศทางก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสไลด์นี้นะครับ เราก็จะมาดูการออกแบบระบบนะครับ System Design แบบของจริงนะครับ This slide show a more detailed view of the system prototype labeled as a figure 3. This diagram illustrates the six main component นะครับ มีทั้งหมด 6 ส่วนประกอบหลักนะครับ of the system, starting with number 1, we have the log periodic antenna นะครับ ก็คือเป็นเสา LDPA เป็น LPDA นะครับ which is then connect to HEX RF SDR which in number 3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น HEX RF นะครับ ก่อน HEX RF SDR นะครับ The HEX RF is controlled by single board computer SBC นะครับ SBC label number 2 นะครับ single board computer ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Number 2. The signal then go to low noise amplifier or LNA within number 6 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว amplifier นะครับ ขยายคลื่นครับ ขยายสัญญาณนะครับ แล้วก็จะเป็น and preamplifier and power amplifier which is number 4 ตัวนี้จะเป็น preamp แล้วก็ power amp นะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนประกอบสุดท้ายนะครับ ก็คือ GPS jammer นะครับ label in number 5 ตัวนี้นะครับจะเป็น GPS jammer. This is completed the full system design of prototype นะครับ สำหรับในสไลด์นี้นะครับ we are going to dive into the detail of the การออกแบบ system design นะครับ This slide provide a comprehensive list of all the main component used in the system นะครับ ส่วนประกอบแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ log periodic นะครับ หรือ LPDA นะครับ Label number 1 นะครับ It is a directional antenna that operate across a wide frequency range ครับ ต่อไปก็จะเป็น the HackRF นะครับ SDR is number 5 and it is the core device that convert digital data to radio wave นะครับ ก็จะเปลี่ยนจากสัญญาณดิจิตอลไปเป็นคลื่นสัญญาณวิทยุนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้นะครับควบคุมด้วย Single Board Computer นะครับในหมายเลข2นะครับ ต่อมานะครับ the pre-amplifier and power amplifier นะครับ หรือ PA นะครับ which is number 6 นะครับ serve to boost the signal นะครับ เพื่อให้มีกำลังที่มากพอที่จะส่งไปยังโดรนเป้าหมายนะครับนะก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น crucial part of the system is all band GNSS jammer except L1 นะครับใน number 4 นะครับ which is used to generate the fake GPS signal นะครับ สัญญาณจากส่วนประกอบทั้งหมดก็จะถูกรวมกันด้วย RF combiner นะครับใน number 3 นะครับ ซึ่งก่อนที่จะส่งไปยิงเสายังเสาอากาศนะครับ additional โครงสร้างของปืนเนี่ยจะได้ ถูกสร้างขึ้นมาจากการพิมพ์ 3D นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ ส่วนในสไลด์นี้นะครับ เราก็จะมาดูการออกแบบนะครับ System Design ในส่วนของ Final Prototype นะครับ The image label at the figure 4 นะครับ show the final assembly of the antidrone gun นะครับ ซึ่งตัวปืนนี้มีโครงสร้างหลักที่สร้างจากการพิมพ์ 3D นะครับ The prototype consists of three main components visible here นะครับ Number one is the antenna, number two is an aluminum pipe นะครับ number two aluminum pipe จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งทำหน้าที่นะครับเป็นลำกล้องของปืนนะครับ The final component number three นะครับ number three is SDR module on the HackRF นะครับ This show the complete physical form นะครับ of low cost anti-drone system นะครับ อันนี้ก็จะ โชว์แสดงลักษณะทางกายภาพทั้งหมดนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ปืน anti drone นะครับที่ราคาต่ำกว่า 300 ดอลลาร์นะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ประมาณ 10,000 บาทนะครับ ในงบประมาณนี้ นะครับ ในส่วนของสไลด์นี้นะครับ เราก็ จะมาลงรายละเอียดนะครับของเครื่องส่งสัญญาณนะครับ หรือ GPS spoofing นะครับ Process begin with the software นะครับ which use GPS SDR and SIM to create a fake GPS data ขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการกำหนดพิกัดนะครับ ที่ต้องการหลอกล่อนะครับ For this research, the team select an airport as the target location นะครับ This reason behind this is that most commercial drones are setting to Automatically return to home when they get close to an airport นะครับ The next step involve การแปลงสัญญาณนะครับเพื่อคือการ using the HackRF to convert the data into radio wave นะครับ This signal is transmitted at a specific frequency นะครับ of 1575.42 เมกะเฮิรตซ์นะครับ จะเป็นความถี่ที่ใช้เพื่อเป็นความถี่เฝ้าระวังนะครับของสนามบินนะครับ which correspond to the L1 GPS band นะครับ สัญญาณจะถูกขยายกำลังด้วย preamplifier นะครับ และ power amplifier นะครับ ก่อนที่จะถูกส่งออกไปนะครับ The first step is to jam other GPS signal except L1 นะครับ เพื่อให้โดรนเนี่ยรับสัญญาณเฉพาะสัญญาณปลอมเท่านั้นนะครับ ในส่วนของสไลด์นี้เราก็จะมาดูว่าเครื่องส่งสัญญาณนะครับ GPS spoofing ในส่วนของการทดสอบนะครับว่าเป็นยังไง This slide นะครับ label figure 5 testing of GPS spoofing technique นะครับ show the result of the system in action นะครับ ในภาพทางซ้ายมือนะครับ แสดงผลการทดสอบด้วยเครื่องมือที่เราเรียกว่า Spectrum Analyzer นะครับ เครื่องตัวนี้จะแสดงสเปกตรัมนะครับของคลื่น The graph confirm that the system can successfully generate signal at a specific frequency นะครับ ส่วนภาพทางขวามือนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่า the fake GPS signal is being sent to smartphone นะครับ with the computer screen also displaying this signal output. This is proof that the system is functionally as intended นะครับ สำหรับสไลด์นี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับงบประมาณนะครับของระบบปืนต่อต้านโดรนนะครับ หรือ Budget Allocation for the Anti-Drone Gun System นะครับ ซึ่งจะแสดงรายละเอียดค่าใช้จ่ายของแต่ละส่วนประกอบนะครับ ที่นำมาใช้ในการสร้างระบบต้นแบบนี้นะครับ The total cost of the system is $282.75 นะครับ which reflect a highly optimized budget for a functional GPS spoofing platform นะครับ ซึ่งโครงสร้างของตัวปืนนะครับ จะใช้ท่ออลูมิเนียมร่วมกับการพิมพ์ 3D นะครับ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 13 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ And HackRF will serve as the core SDR Software Defined Radio Unit นะครับ is the most expensive component at 85 นะครับ ก็จะแพงที่สุดนะครับ อยู่ที่ 85 รองลงมาก็คือ Single Board Computer ที่ใช้ระบบควบคุมทั้งหมดนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ 70 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของการประมวลผลแล้วก็ Control นะครับ การปล่อยสัญญาณนะครับ ต่อมาก็จะเป็น the GNSS Jammer Module นะครับ ซึ่งมีcost อยู่ที่ 42 ดอลลาร์นะครับ providing the spoofing capability necessary to override UAV navigation นะครับ แล้วก็จะมีส่วนประกอบอื่นๆนะครับ อย่างเช่น LPDA antenna นะครับ อยู่ที่ 22 ดอลลาร์นะครับ preamp and power amplifier นะครับ อยู่ที่ 40 ดอลลาร์นะครับ combiner อยู่ที่ ประมาณ 16 นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ 20 นะครับ ล้วนเป็นองค์ประกอบเสริมนะครับ ที่จะช่วยทำให้ระบบเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ในภาคสนามนะครับ This budget breakdown demonstrates that the fully operational anti-drone นะครับ gun can be built under 300 นะครับ using COTS component นะครับ making it viable for tactical deployment in low resource นะครับ environment นะครับ พร้อมสำหรับ การทำงานได้นะครับ ด้วยงบประมาณนะครับ ต่ำกว่า 300 ดอลลาร์นะครับ ส่วนในสไลด์นี้นะครับ เราก็จะมาดูนะครับผลทดสอบรูปแบบการแผ่กระจายของคลื่นนะครับ หรือเรียกว่า radiation pattern นะครับ The objective of this test was to measure the direction and characteristic of the signal transmit from the antidrone gun นะครับ วิธีการทดสอบที่ใช้ก็คือจะติดตั้งใน Open Area Test Site นะครับ หรือ OATS นะครับ For the test นะครับ receiver was placed at the height of 12 meter นะครับ ขึ้นไปสูงถึง 12 เมตรนะครับ เพื่อจำลองตำแหน่งของโดรนนะครับ and anti-drone gun was then rotate 360 degree นะครับ แล้วก็จะมีการวัดความแรงของสัญญาณนะครับ ทุกๆ 2 องศานะครับ The result show that the radiation pattern was semicircular นะครับ แล้วก็มุมการกระจายของสัญญาณเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ 60 องศานะครับ This directional characteristic make it easy to aim at the target นะครับ แต่ก็ในมุมที่กว้างถึง 60 นะครับ ก็จะมีความเสี่ยงที่จะรบกวนอุปกรณ์อื่น ๆ นะครับ ซึ่ง นี่จะเป็นจุดที่จำเป็นที่จะต้องนำไปพัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับ ในสไลด์นี้นะครับ เราก็จะมาดูผลทดสอบนะครับ รูปแบบการแผ่กระจายคลื่นนะครับ หรือ radiation pattern เพิ่มเติมนะครับ This slide label the figure 6 นะครับ illustrate the test setup used to measure the antenna radiation pattern นะครับ ภาพทางซ้ายมือก็จะเห็นว่าการจัดวางนะครับ อุปกรณ์ใน Open Area นะครับ Test Site นะครับ จะเป็นยังไงครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยตัวปืนต่อต้านโดรนนะครับ และเสารับสัญญาณนะครับ The diagram also show the use of the spectrum analyzer to analyze the signal นะครับ ส่วนภาพทางขวามือแสดงผลลัพธ์ของ radiation pattern ของเสาอากาศ LPDA ที่ความถี่ L band นะครับ This test confirm that the antenna is working properly and is suitable for its intended purpose นะครับ ส่วนในสไลด์นี้นะครับ ก็จะมาดูผลการทดสอบ GPS spoofing นะครับ The objective of this test was to verify that the antidrone gun could successfully นะครับ transmitted spoofing signal นะครับ ผลการทดสอบนี้ก็แสดงให้เห็นว่าตำแหน่งของเครื่องรับสัญญาณ GNSS นะครับ บนตัวโดรนเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากพิกัดจริงนะครับ ไปยังพิกัดปลอมที่ระบบของเราสร้างขึ้นนะครับ The table illustrates this process. The test begin with the GNSS receive module enable and area location is fixed. เมื่อเปิดใช้งานนะครับ GPS spoofing จากตัวปืนเนี่ย the receiver start to parity lose the signal, a fully loss of the real signal then occur. Finally, the receiver coordinate change to the spoof position นะครับ and the fake location is fixed นะครับ ในสไลด์นี้นะครับ เราก็จะมาดูผลการทดสอบ GPS spoofing ในเชิงภาพนะครับ This slide label figure 7 นะครับ illustrate the GPS spoofing result. This image show a sequence of event นะครับ ภาพบนซ้ายนะครับจะแสดงตำแหน่งจริงของตัวโดรนนะครับที่บินอยู่ The image then show the drone reported location gradually นะครับ shifting away from its real position นะครับ In the final image on the top right นะครับ we can see the drone position has completely changed. สุดท้ายนะครับ the bottom image show the drone fake location นะครับ which is at the airport นะครับ This visual evidence clearly demonstrate the success of GPS spoofing technique นะครับ สำหรับสไลด์หน้าสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นส่วนของบทสรุปและข้อเสนอแนะนะครับ หรือ conclusion and suggestion นะครับ ซึ่งจะสรุปผลการพัฒนาระบบต่อต้านโดรนต้นทุนต่ำนะครับ โดยใช้เทคนิค GPS spoofing ร่วมกับอุปกรณ์ COTS นะครับ ทั้งหมดนะฮะ The system demonstrate effective spoofing to signal นะครับ capability with a performance level of 20 decibel, indicating strong signal dominance over authentic satellite transmission นะครับ ซึ่งจากการทดสอบพบว่าจะสามารถรบกวนสัญญาณ GPS ได้ภายในเวลาเพียง 4 วินาทีนะครับ แล้วก็จะหลอกให้ระบบเนี่ยนำทาง เข้าใจระบบนำทางเนี่ยมันเข้าใจผิดได้นะครับ ภายใน 1 นาทีนะครับ In field trial conducted near airport zone นะครับ the spoofing system successfully missile UAV นะครับ into immediately landing behavior, confirming its operational viability นะครับ ผลลัพธ์นี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการใช้งานจริงในพื้นที่ที่มีข้อจำกัด ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ โดยไม่ต้องใช้ระบบรบกวนความถี่แบบที่มันรุนแรงไปกระทบกระเทือนกับ ส่วนอื่นได้นะครับ This research suggests that low-cost modular anti-drone system using GPS spoofing can be deployed effectively นะครับ in the tactical scenario นะครับ especially where conventional jamming is impractical or prohibit นะครับ เป็นแนวทางที่จะสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ ในงานด้านความมั่นคงนะครับ หรือการควบคุมพื้นที่อ่อนไหว อย่างเช่น สนามบินนะครับ หรือสถานที่สำคัญนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สำหรับงานวิจัย ของ paper นี้นะครับ ซึ่งเป็นการพัฒนาปืนต่อต้าน อากาศยานไร้คนขับต้นทุนต่ำ ไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ของนักวิจัยคนไทยนะครับ ก็รีวิวจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม